สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอ้วนผอม on tour อีกแล้วนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเคยนะคะ มาพบกับเรานะคะนี่เฮียไทเกอร์เจโบ แล้วก็แขกกิติมศักดิ์ของเรานะคะ แขกรับเชิญกิติมศักดิ์นะคะ เสี่ยตอนะคะ ด้านหลัง สวัสดีค่ะ ซูมซูมต้องให้ซูมนะ วันนี้นะคะเราจะไปกางเต็นท์กันที่ทะเล เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะไปกางเต็นท์ที่ทะเลนะคะ เราจะไปกางกันที่หาด EOD อำเภอสัตหีบเนาะ จังหวัดชลบุรีนะคะ
อืม จังหวัดสัตหีบ
<laughs> เมื่อกี้เฮียบอกว่าจังหวัดสัตหีบนี่งง เป็นจังหวัดที่เท่าไหร่ของประเทศไทยจังหวัดสัตหีบ
เจ็ดสิบแปด
อ่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงสี่สิบเนาะ เราออกเดินทางจากอำเภอขุขันธ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษเรามาคอยติดตามกันนะคะ ว่าเราจะถึงหาด EOD เนี่ยกี่โมงนะ ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางแล้วแหละ
เจ็ดชั่วโมง
เราเราใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงนะ
เจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงเต็มเลยนะ เพื่อที่จะไปกางเต็นท์อะและเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราเราไปดูตามเส้นทางแล้วกันเนาะว่าจะมีอะไรบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่กางเต็นท์เลย หรือว่าเราจะดูตามทางก่อน
หืม
ฮะดูไปตามทางก่อนแล้วกันเนาะเป็นสับสนเป็นสับสนยังไงไม่รู้อ่ะ
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอนนะคะ สู้ๆไปค่ะ เดินทางกันเลยบาย
อืม
นี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะมะขามป้อม
เต้ลองกินดูดิอร่อย
หนูรู้อยู่ว่ามันฝาดแล้วก็มันจะหวานทีหลัง
เราก็บอกให้ลอง
ไม่เอาน้องไม่อยาก
รออะไรเนี่ย
รอยำมะม่วง ไปดู
แกง่วง
อันนี้ถั่วดินส์ถั่วซ้ายมันบอกกินไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาไปเลือกลูกชิ้นก่อนเดี๋ยวเขาไปเลือกลูกชิ้นก่อน
กินไหม ฮะ โอ้เลือกลูกชิ้นเลยเหรอ
อ่ะ
กินไหม
อ๋อไม่
บะคามปลอมอร่อยไหมเฮีย
มันต้องกัดไง
ได้เหรอคะ
อร่อย <laughs>
ตอนไม่กินหรอ คีเบอร์ คีเบอร์
ทำอะไรอ่ะเจ๊
กินยำมะม่วง
เอามึงไหม
ไหม ยำมะม่วงที่ปั๊มอร่อยนะ
ปั๊มที่ไหน
จากแก้ว
ไม่อำเภออะไร
วัฒนาไหม
อืม
วัฒนานคร
โอ้วันนี้ใส่กางเกงขาดมาเนี่ย
เหรอ
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูยำมะม่วง อืม อืมอืมอืม อร่อย
Very good
แล้วก็ มีถั่วต้ม แล้วก็ ข้าวโพดต้ม ลูกชิ้นทอดอยู่ข้างหลังหมดแล้ว
ต่อกินเลย
ลูกชิ้น
เดินทางต่อแล้วนะอิ่มแล้ว
ช่วย เอาอิ่มแล้วเหรอ
อืม
รักกินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเดินทางต่อแล้วนะครับ
ขอน้ำหน่อยเทสักแก้วแบบ
ว่าไงครับ
ง่วงนอนนะไม่ไหวนะเปลี่ยนมานอนนะ ดูของแน่นมาก
นี่ไงเพลงมาละ
หืม เออมาละมา
เกิร์ส
จะถึงแล้วอีกสามสิบหกกิโลนะคะ ไปเล
สามสิบแปดนู้
ย เหรอ สามสิบเออสามสิบเจ็ด และแล้วเราก็ได้จุดกางเต็นท์ของเราแล้วนะคะ
เต็นท์เต็นท์
เอาละ <laughs> อยู่หน้าห้องน้ำใหม่พอดีเลยอ่ะ
ถ้าฝนตกก็คงจะต้องนอนอยู่รถ
ไม่ตกหรอก แดดร้อนขนาดเนี้ยเนาะ ถึงแล้วเย่เย่ เอาเอาเดินนี้ไหม เดิน ขอโทษ ขออภัยในความ ขออภัยในภาษา หนูถามว่าเอาเดินนี้ไหม นี่นี่ตรงนี้มันไม่น่าจะเป็นอะไรมาก
เออ ตรงนี้แหละ
เวิร์ลงเล่นน้ำได้ปะเนี่ย โอ้ยน่าจะได้ ไม่น่าจะลึกมาก หรือเปล่าวะ ว้าว ถึงแล้วนะคะ ชื่อ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปตลาดเพื่อไปหาอะไรทานกันนะคะ หาอะไรมาทำทานตอนเย็นเนาะ นี่น่ารักเนาะ เอานี่เลยเนาะ นี่
ครับ ตรงนี้แหละ
อ่า โอเค ปูแล้วต้องปักสมอนะลมมันแรง
นี่
ฮะ
ที่รัก ให้หันเต็นท์ไปทางนี้ไหม จะได้เห็นวิว
เป็นมุมเหรอ
เออ ทะเล
ได้ อุ้ย จอดรถไม่ทันไรนกเต็มเลย ใต้ท้องรถอ่ะ
นกอะไร
นก นก นกกระจิกกระจอกกระแจกกระจอก
นี่ไงอยากกินนกไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เจ๊งไปดูผักปึ๊กโตแฟนโตสูง
เออเออ
กินอะไรมาบ้างเนาะ
ที่รักต้องเอาสมอลงมาตอกเลยนะ
แล้ว
พอไหมเนาะ
สมองมันอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยวขอไปช่วยขนของแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมานะคะ
เป็นช่วยหน่อย
อุ้ยดูของเราสิเต็มไปหมดเลย มีหมอนข้างให้หนูด้วยอ่ะ น่ารักจัง
เอาทางยาว
เปิดห้องนอนมา
เฮียเกิดอะไรขึ้น
ลืมปั๊มลม โอ้ย
ตอนนี้นะคะเราไม่สามารถกางเต็นท์ได้เนื่องจากว่าเราลืมที่สูบลมเพราะว่าเต็นท์เราเป็นเต็นท์สูบลม เก๋ๆเนาะเฮีย
นี่ไงแบบจุดศูนย์กลางแล้วห้าสิบสามนาทีห้าสิบโล
นี่นะ ฮะ
แล้วช่วงเย็นช่วงนี้
กี่โลนะ
ห้าสิบดิ
นะคะแล้วเราต้องไปซื้อที่ปั๊มลมอีกห้าสิบกิโลเมตร
จากนี่
เก๋ๆ
คือถ้าก่อนหน้านั้นอ่ะแค่ประมาณสี่สิบเท่าไหร่ เดี๋ยวขอ
มันอยู่โลตัส
โลตัสไหน
โลตัสอันนี้ ตอนรอนี่ก็ได้ เดี๋ยวกูไปกับโบโซ่แป๊บเดียว
อ๋อได้
เอาแล้วเพื่อนจะอยู่ยังไง
เอา เอา เอาเก้าอี้ลงแล้วนั่ง นั่ง นั่ง นั่งเล่นอยู่นี่
เป็นชั่วโมงเลยเด้
ได้
รอ รอไหวไหม
ได้
หรือว่าจะไปด้วยกัน
ไปด้วยกันโอ้ย <laughs>
ไม่เอาพวกกระติกพวกอะไรอย่างงี้ไปก็ได้นี่นี่นี่ไอ้นี่น่ะเอาไว้ได้
อืม
แล้ววันนี้ก็เอาขึ้นรถคืนใช่ไหม
ไปไป ไปเอาเต็นท์ขึ้นรถดิเต็นท์แพง
เออมีลงนี้ไปค้าไปก่อนเดี๋ยวเราก็จ้าง
แล้วเราต้องไปติดต่อเขาที่ไหนเนี่ย
เออเนี่ย
บอกเขาไว้เขาจะได้รู้ไง
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปแก้ปัญหาก่อนนะ
กางไว้สองจุดอะแต่เขาจะได้รู้
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พัทยาเหนือนะคะเราเพิ่งออกจากดีแคทลอนมาหมาดๆนะคะ เพราะว่า <laughs> เราไปซื้อที่ปั๊มลมมาแล้วโชคดีที่เราอยู่ใกล้พัทยาเนาะถ้าสมมติเราไปกลางที่แบบ ที่ที่มันไม่มีดีแคทลอนแถวนั้นก็คือเปิดห้องนอนเลยจ้า
ยกเลิกทริปกางเต็นท์ทันทีครับผม
ใช่แต่ว่ายังโชคดีนะคะเราก็ได้ที่สูบลมมาแล้วเดี๋ยวเราไปตลาดกันแล้วก็เราจะเข้าไปกางเต็นท์กันอ่ะค่ำหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่าอุบิเหตุเนาะ
อืมกางเต็นท์หกโมงมาถึงตั้งแต่บ่าย
ไม่เป็นไรชิวๆเรามาถึงบ่ายสามแล้วแต่เราก็ต้องเข้ามาแล้วก็ขออนุญาตให้ดูรถนะคะ
มาถึงตั้งแต่บ่ายสาม
โอ้พระเจ้าแล้วดูรถติดนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเดินทางมาจากสัตหีบนะจ๊ะ ไปค่ะไปกันต่อลุยกันต่อเป็นทริปที่ทรหดแต่ก็สนุกดีเนาะใช่ไหมเฮีย
อืม <laughs> สนุกสนุกอยู่อยู่สองคืนครับเรามาอยู่สอง
อ่าโอเคสู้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 ตอนเป็นไงสภาพ ยังสู้อยู่โอเคถ้าเพื่อนยังสู้เราก็ยังสู้ รักสู้ไหม สู้
สู้สิอยากมาเอง
แต่เจไม่สู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยหิว ไปเดี๋ยวเราไปดูอาหารทะเลที่ตลาดแสมสารกันแล้วก็
อืมไม่รู้ปิดหรือยังด้วย
แล้วก็ไม่รู้ปิดหรือยังด้วยนะถ้าปิดแล้วก็คือเราสั่งอาหารอ่าข้างๆเนาะ
เออไปร้านอาหารใน
เป็นร้านอาหารในในในหาด EOD นั่นแหละ ไม่เป็นไรเราก็ชิวๆง่ายๆเราก็เกิดความผิดพลาดจากเราเองเราก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะเราก็ต้องอ่าโอเค
มีปั๊มลมสองปั๊มนะอะไรเนี่ย
และตอนนี้นะคะข่าวดีของช่องอ้วนผอม on tour นะคะเรามีที่ปั๊มลมถึงสองอันค่ะ แล้วก็ไม่น่าจะลืมแล้วแหละรอบเนี้ย โอเคปะไปกัน <laughs> อ๋อ ตอนนี้นะคะ
เพราะว่ามีไฟ
เป็นเวลา กี่โมงแล้ววะ เอา ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ได้ใส่นาฬิกาน่ะ กี่โมงแล้วอะ
อ่ากำลังจะทุ่มครึ่ง
กำลังจะทุ่มแล้วเหรอ เนี่ยเรากำลังกางเต็นท์นะคะ เนื่องจากว่าเราไปหลงทางมาอีก เสียเวลาไปเป็นชั่วโมงอีก
เอ้ยกำลังจะทุ่มนึง
แล้วตอนนี้เราก็จะก่อเตาถ่านเพื่อที่จะย่างอาหารทะเล แล้วก็เดี๋ยวทานอาหารกัน แล้วก็ให้หนุ่มๆเขากางเต็นท์ไปนะคะ มองเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเต็นท์เสร็จแล้วกันเนาะ
ต่อปลั๊กต่อปลั๊กมายัง
โอเค โอเค ไป นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ย่างหอยหอมๆ ตัวใหญ่ๆ สิ ใหญ่มาก แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือเป็นคั่วกุ้งนะคะ กุ้งตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ทันตัวใหญ่ แล้วเดี๋ยวเหลือปลาหมึกกับปู เดี๋ยวเราจะย่างกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะสั่งข้าวที่ร้านอาหารตรงหาด EOD นะคะ ร้านอะไรนะ ร้านสักอย่างหนึ่งอะตรงทางเข้าอะ อือ น่ากินไหม ว้าว ปลาหมึกย่างของเราเสร็จแล้วนะคะ ดู โอ้ย เหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่สุกเลย ตัวนี้ก็ได้ละ ใช่ อันนี้เราต้มน้ำเราจะลวกปูนะ เพราะว่ามันย่างไม่ได้ขาหักออกหมดเลย มันสดนะ แต่ว่ามันดิ้นอ่ะ มันยังไม่ตาย <laughs> ก็เลยต้องลวก และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทานอาหารเย็นแล้วเรียบร้อย
เป็นเวลาตอนนี้
กี่โมงอะ
สองทุ่ม จะสามทุ่มละ
อ๋อ ก็อย่างว่าแหละเนาะ กางเต็นท์แรกๆก็มีอุปสรรคอย่างนี้แหละเป็นเรื่องธรรมดา จะให้เรามืออาชีพเลยก็ เราเป็นนักกีฬาอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์เราพร้อมมาก แต่เวลาที่จะมา
พร้อมที่ไหน <laughs> ไม่พร้อม
อุปกรณ์เราพร้อมจริงนะ มีครบทุกอย่างเลย แต่ว่าเวลาที่เราจะฝึกซ้อมในการกางอ่ะ ไม่ค่อยมีมาก แต่เราก็ชอบที่จะมากางอะไรเงี้ย มีอุปสรรคบ้าง เรื่องเวลา เรื่อง กะ
ลืมของลืมของ
ลืมของลืมอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะของข้างในยังไม่เสร็จหรอกขอกินข้าวก่อนเพราะหิวมากเลยเดี๋ยวไปดูอาหารกันวันนี้มีอะไรบ้าง นี่นะคะ หอยที่เราไปซื้อมาก็คือหอยย่างนั่นแหละ ส่วนกุ้งอันนี้รวนรวนใส่แบบรวนแบบรสออกหวานหวานหน่อยที่เราชอบอะเนาะอันนี้ปูอย่าใช้คำว่าลวกเลยทั้งลวกทั้งต้มเพราะเพราะเพราะว่านี่เป็นคนชอบกินปูแบบสุกอะอันนั้นปลาหมึกย่าง
อืม
แล้วก็เราก็สั่งข้าวผัดมาจากร้านร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ไม่รู้อะ
อะไรราชนาวีอะไรสักอย่างที่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรง
อืมไม่ได้อ่านชื่อ
หัวหาดเนี่ย ก็อร่อยดีค่ะ ก็สรุปเราก็ได้ทานข้าวแล้วก็อาหารทะเลแล้วก็ฟังเสียงคลื่นแล้วก็มีบางจังหวะที่อ่าจะมีเครื่องบินมาด้วยนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะได้นับเครื่องบินกี่ลำอืมมีน่าจะมีไฟดึกแต่ว่าสนามบินนี้เขาไม่ค่อยบินดึกนี่ไม่ใช่หรอ
ไฟดึก
อืมเขาบินถึงเย็น
หรือก็มีบินเช้าเย็นอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
ไม่น่าจะเสียงดัง ไม่น่าจะมีเสียงคลื่นแต่วันนี้ก็มีเพื่อนๆข้างๆเต็นท์เยอะอยู่นะคะ ไล่มายาวไปถึงนู่นเลย แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกของการกางเต็นท์ไซส์ไซส์เดิม แต่ว่าเป็นอันใหม่ เพราะว่าอันเก่ามันมีปัญหาข้างหลัง
อืม
แมงมันเข้า พอมีตุดแล้วตอนแรกก็ มันใช้งานไม่โอเคเนาะก็ไปเอาเปลี่ยนเป็นตัวเล็กแล้วแหละ แต่ทีนี้ก็ตัดใจจากตัวใหญ่ไม่ได้ ก็เลยไปซื้อตัวใหญ่เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็นว่าตอนนี้เรามีเต็นท์ทั้งหมดสามตัวนะจ๊ะสามไซส์มีเล็กมีกลางมีใหญ่ไปเลย แต่อันนี้ก็เอามาลองเพราะว่าเพิ่งเอามาใหม่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศอีกทีเนาะ
เออค่อยดูรีวิว
ค่อยดูรีวิวเต็นท์อีกทีว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ
ใช่แล้วก็ขอนอนเลยเพราะว่าเหนื่อยมาก
ใช่ เพราะว่าเราขับรถมาตั้งแต่หกโมงเช้านี่สองทุ่ม
เช้ามาถึงนี่บ่ายสาม
อืม
ลืมของ <laughs> สำคัญ
ถ้าไม่ลืมที่สูบลมนะ คือเราจะกางเต็นท์เสร็จตั้งแต่สี่ห้าโมงเย็นน่ะ
ชิลมากเลยจะชิล
จะชิลมาก แต่ว่าก็ไม่เป็นไร คนเรามันก็พลาดกันได้ไม่อยากโทษใคร
ใช่ เจอทั้งยุงเจอทั้งมดเลยวันนี้
ใช่ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้านะ บ๊ายบาย